โอเค สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เรามาเล่น Forsaken ในโหมด Survivor Survivor ก็คือผู้เอาชีวิตรอด เพราะงั้นเราจะมาเล่นเกมนี้ในโหมด Survivor กัน เพราะงั้นเราจะตัดคลิปไปในช่วงที่เราจะเป็น Survivor ดู Malice ผมสิครับ 20 Malice ยังไงผมก็เป็น Survivor คือแบบผมขอตัดไปช่วงที่ ผมได้เป็น Survivor เลยนะแล้วกันนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราเล่นโหมด Killer เสร็จแล้ว เพราะงั้นเราจะมาเล่น Survivor กัน มาดูกันว่าผมจะผ่านไปได้หรือไม่ โอเคฮะ ในอีก 18 วิมันจะเริ่มนะครับ ครั้งนี้ผมเบาเสียงกว่าทุกที เพราะว่าคือไม่งั้นอาจจะลิขสิทธิ์ได้ ตอนนี้เหลือ 5 วิ เตรียมตัวให้พร้อมกับโหมด Survivor โอเคมา ผมเป็น 007N7 หรือเรียกว่าเรียกกันว่า OO7N7 นะครับ ลิ้นพันหมดละ โอเค เราไปทำ generators กันเถอะ เออ มีตรงนี้ด้วย โอเค โอ้ shit เมื่อกี้เหมือนเห็น โอ้ no บิเทเลียนเนาะ โอ้ ไม่ชอบเลยอะโอ้ยหนีละ เออ เรียบร้อย โอเค ผมทำต่อ ขอบคุณนะเพื่อนที่เสียสละชีวิตน่ะ ขอบคุณนะเพื่อนที่ทำเรามาให้ตลอดมา โอเคนะครับ ตอนนี้ผม โอเคโดนเพื่อนแย่งเรียบร้อย โอเค มา เรามาทำภารกิจตามหาเพื่อน แต่ว่าก่อนอื่น เราต้องห้ามให้แย่ง โอเค เราจะทำอันนี้ให้ได้ โอเค มันไม่ทำละ มันก็กลับมาทำอีกไอ้ไม่เอานะ ไม่เอานะ โอ้โห ไม่ชอบอะไรแบบนี้เลย Bro, why you do this to me? Bro, I can't get ทำไมผมไม่ได้ไปเจ็บตัวได้มาเพียงโซ่ใจเย็นไปใจเย็นใจเย็นกับฉันที ไม่ใจเย็นก็ดี แต่ว่าใจเย็นสักหน่อยก็ไม่ได้เลย ใจเย็นครับพี่ ใจเย็นตอนนี้ you need to calm down, you need to calm down. โอเค มันไปแล้ว มันไปแล้ว มันก็กลับมาอีกรอบหนึ่ง Give me pizza. I need it. I need it, bro. I need it. I need it.
You're mine. Maybe it's time to rage quit, eh?
Bro, bro. ตัดไปตอนจบเลยครับ โอเคครับเรากลับมากันละ ครั้งนี้ถ้าไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรแต่ว่าตอนนี้คือผมต้องไปละ แบบหลังจากตานี้ผมต้องไปละไม่งั้น โดนฆ่าแน่ครับ เดี๋ยวเล่นอีกตาหนึ่งถ้าผ่านก็ได้ ไม่ผ่านก็ไม่ได้ดีมันก็ไม่อยากไม่ผ่านแต่ว่า ผ่านก็ดี ไม่ผ่านก็ใช้ได้ ไม่เป็นไร ภาพวันเอ็กโคตรดีใครว่าเนี่ย โอเคเริ่ม มา โอเคเราเกิดข้างฆาตกรเลยคิดดูดิโอ้ เกิดข้างฆาตกรอ่ะ โอ้โหดูมัน โอ้โห Annihilation ด้วย close to me lobster meat lobster meat lobster มันอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอครับถ้าอีเลสทำไมไอ้ lobster meat V2 ตายวะ อีเลสตาย ใจเย็นพี่ใจเย็นเข้าใจเปล่าใจเย็น รู้จักใจเย็นไหมเนี่ยเข้าใจไหมกลับไปกลับ โอ้ของดีนี่หว่า คือตอนนี้ผมกำลังทำมาสโตนไอ้ ดีอยู่ใกล้ครบละเหลืออีกประมาณ7เลเวลนะครับ ถ้าครบได้จะดีมาก ยังไงก็ต้องครบ Annihilation โอเคมันปล่อยน้ำ ทำไงต่อขึ้นมากินพิซซ่าฟรีรอเล่นทำ generator สิครับ คนที่ชอบทำ generator ต้องทำแบบนี้ซะแล้ว เป็นการจำสแกร์เลยดิ โคตรแย่ ทำไมเป็นคนที่ไม่ดีเลย โอ้ยโอ้โหดูมัน เอาไป ช่วยเพื่อน คือ ใครยังไม่รู้นะครับคือไอ้ 007 7สามารถล่อให้มันไปโดนไอ้กับดักงี่เง่าของไอ้เจ้า Annihilation ได้ หรือว่าของจอโดแหละ นั่นแหละไอ้นั่นแหละ เอ้ย why โอ้ชิตเพื่อนโคตรน่าสงสารไอ้ดู โคตรน่าสงสารอะที่ทำอย่างนี้ดิอย่างโง่ <laughs> โบรมาได้แล้ววันนี้ไม่นั่งนี้ โง่ไปว่า มา โอ้ชิบหายไอ้ เน้นเน้นขอบคุณ เน้นเน้นแล้วขอบใจ อ่ะอ่ะให้ไอทูไทม์ไป ไอทูไทม์สภาพรอแร่ โอเคมันมา ชิบไอ้ชิบไอ้เด้อโอเค Big Bang Big Bang Dive Big คือไปเออไม่ใช่แล้วอยากโอ้ชโอ้ชโอเค อย่างเมามันเอาเพื่อนเพื่อนเพื่อนบล็อกไม่โดนเหรอ เพื่อนบล็อกไม่โดนชัวร์ โอ้ชิ no โอเคโอเคโอเค น่าจะผ่านนะรอบนี้ No Oh shit Oh shit Oh no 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 two time no my friend โอเคมันไม่สนใจ มันไม่สนใจคนผมเลยอ่ะ โอเค แย่แล้ว แย่ของจริง แย่ของจริงสวยแล้ว สวยแล้วครับท่านผู้ชม สวยแล้ว น้ำตาไหล น้ำลายไหลด้วย ไม่ใช่ละ โอ้โห ไม่ใช่ว่าเจสันโดนบล็อกตัวเดียวเหรอ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ดูเจสันโดนบล็อกตัวเดียว วันนี้เป็นวันที่ศุกร์ที่ 13 มาเล่นด้วยนะ ถึงแม้จะช้าไปก็เถอะ ก่อนเที่ยงคืน ฮัลโหล ขอบคุณสำหรับติดตาม Thank you for your pieces. No you can เออนายจับฉันไม่ได้หมาดิ เออหมาเออ มันแค่อยากปิดทางออกแล้วไงวะก็ไปอย่างนี้ก็ได้อะเออทำไมฉันทำไมโง่จังเลย โอเคฮะ เราผ่านละ ส่วนคลิปนี้ก็ มีแค่นี้นะฮะ ไว้เจอกันใหม่